สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาดู มะระขี้นกนะครับ ถ้านึกถึงมะระแล้วก็ขมเป็นยาเลยละครับ ท่านผู้ชม นะฮะดอกสีสวยเลยเห็นไหมครับ นะฮะ สีเหลืองอลาม ดู นี่ครับดอกมะระ มะระนี่รับประทานตั้งแต่รากยันยอดนะฮะ ยอดก็ช่วงนี้ฤดูฝนก็จะออกมาสวยอย่างนี้นะครับ ยอดมะระ สมุนไพรใกล้ตัว แก้พิษร้อนต้านเบาหวานนะครับ นี่คือทุ่ง มะระ เป็นสมุนไพรที่มีรสขมปีเชียวนะครับ แต่ถ้าได้ลองแล้วติดใจนะฮะ ติดใจเพราะว่า สรรพคุณเยอะ มากเยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆ ประโยชน์ก็ เยอะมากนะครับ ส่วนมากก็จะเอายอดนะฮะ กับ เม็ดนะฮะไป ลวก เป็นพืช ตระกูล พืชล้มลุก มีลักษณะเป็นเถาวัลย์เนี่ยนะฮะลักษณะเนี้ย เถาวัลย์เลื้อยนะฮะ อันนี้คือมะระขี้นกมะระนี่มีสองสายพันธุ์มีมะระจีนกับมะระขี้นกของไทยนี่แหละครับ นะฮะ ส่วนมากก็จะเอาไปลวกรับประทานกับน้ำพริกนะฮะ หรือบางท่านก็กินสดๆนี่แหละครับเก็บไปแล้วก็ไปกินสดๆนี่แหละครับไม่ลวกเลย ก็รสชาติก็อร่อยดีนะครับ สรรพคุณทางอาหารก็มีมากมายนะฮะ บางท่านก็ถ้าหากว่า นั้นก็จะเอาไปปั่นรวมกับ พืชผักอื่นๆรับประทานนะฮะ นะครับมีไฟเบอร์ 12 กรัมเงี้ยคาร์โบไฮเดรต 9.8 กรัม แคลเซียม 3 มิลลิกรัม มีโปรตีนนะฮะ 2.9 กรัม ฟอสฟอรัส 140 มิลลิกรัมนะครับมีวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน C เนี่ยไนอาซีน 198 กรัมเงี้ย มีโภชนาการหรือคุณค่าทางอาหารจริงๆนะฮะมะระขี้นก สรรพคุณก็เป็นยาเย็นนะผลก็ลูกเล็กๆนะฮะเดี๋ยว จะ พาดูผลนะฮะ อันนี้นี่ มันสวยมากจน คลุมผลไปหมดเลยครับ ว่าด้วยเรื่องสรรพคุณก่อนนะครับสรรพคุณก็ ช่วยรักษา อาการป่วยและโรคต่างๆได้เยอะแยะเลยครับเช่น รากและเถาเนี่ยใช้แก้ร้อนแก้พิษ ถ่ายบิดเป็นเลือดหรือแม้แต่รักษาฝีบวมอักเสบและปวดฟันนะฮะ ใบ ใช้รักษาโรคกระเพาะ บิด บรรเทาปวดแผลฝีบวมอักเสบขับพยาธินะฮะ ดอก นะฮะดอกสีเหลืองนี่นะฮะ มีรสขมและเย็นจัด สามารถรักษาโรคบิดได้เน้นไปทางรักษาโรคบิดนะฮะ เมล็ดใช้เป็นยากระตุ้นอารมณ์ทางเพศ โอ้โหสรรพคุณ บำรุงธาตุและบำรุงกำลัง นะฮะ ใคร ยังไม่เคยกินหรือใครต้องการบำรุงกำลังนะครับเอาเมล็ด มะระขี้นกนะครับ ไปกิน ผลสดใช้แก้พิษร้อนและอาการร้อนในรักษาโรคบิดเนี่ย บรรเทาแผลบวมเป็นหนองและฝีอักเสบ ส่วนผลแห้งนั้นช่วยรักษาอาการของโรค หิดนะฮะ นี่ครับ ถึงที่ว่ามานะครับสรรพคุณมากมายจน ไม่รู้จะบรรยายยังไงล่ะครับ ลดน้ำตาลได้เยี่ยมเลยนะ ลดน้ำตาลได้ดีเยี่ยมมะระขี้นก เดี๋ยวนี้ มีการทำแคปซูลขึ้นแล้วนะครับ แคปซูลสำหรับมะระขี้นกทุกวันนี้ ง่ายต่อการ รับประทานสำหรับทุก บางท่านที่ไม่ชอบ รสขมๆนะฮะ แต่วิธีการแก้ก็คือแช่เกลือนะฮะรสขมมันจะ ลดน้อยลง ข้อควรที่คนที่ไม่ควรรับประทานมะระขี้นกคือ สตรีมีครรภ์เด็กหรือผู้ที่มีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำนะฮะควรหลีกเลี่ยงรับประทานมะระขี้นก ก็ตามที่บอกนะฮะมะระขี้นก ช่วย ลดเบาหวาน ในเลือด ก็เลย ผู้ที่มี เบาหวานต่ำไม่ควรรับประทานนะฮะ เดี๋ยวทีนี้จะพาไปดู ผลมะระนะครับ ลูกมะระ นะครับลูกมะระ เหลืองสวยเชียว อันนี้คือ เริ่ม กำลังกินนะครับนี่กำลังกิน นะฮะผลจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผลของลูกมะระสรรพคุณเยอะแยะเลยนะครับ นี่ดอกมะระ สวยนะครับใบเล็กสวย ทีนี้ก็จะพา ท่านผู้ชมเดินชม ไปเรื่อยๆนะฮะเดินชม นะ ทุ่งมะระ นั่นนะครับ ดอกเหลืองอารามเชียวครับ อันนี้ผลลูกเขียวๆอยู่ลูกเล็กอยู่นะครับนี่ฮะ นี่ครับ เขียว อันนี้ ผลสุก นะฮะ ก็ เมล็ดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมล็ด มะระขี้นก นะฮะ ตกตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้นนะฮะ บ้านเราประเทศไทย ดินน้ำอุดมสมบูรณ์ อะไรตกดินก็ได้กินนะครับ อันนี้มีผักไห่แซมๆอยู่นะฮะ นะฮะมะระ นี่แหละครับ เม็ดมะระเห็นไหมครับ นี่แหละครับ ท่านผู้ชม เราจะพาเดินชม ตรงนี้มีช่วง ตำลึง แซมมาด้วยนะครับ มีตำลึงแซมมาด้วยบริเวณนี้ บางช่วงก็มี ผักไห่ ตำลึงนะฮะเห็นนะดอกจะเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับ สวยเงี้ยลูกอันนี้เนี่ยครับคือดอกตำลึงนะฮะ นี่ฮะ ละ อันนี้คือผักไห่นะฮะผักไห่ ที่บอกว่าสาวผักไห่อยุธยาก็คือนี่แหละครับผักไห่ นะฮะ ขึ้นด้วยกันอยู่เงี้ยครับ ตรงนี้แหละครับ เยอะมากๆนะครับ มีคน บอกมาว่าเก็บไปขายตลาด 20 ลูก ก็ลูกละบาทแล้วครับ จานหนึ่งมี 20 ลูกก็ลูกละบาทแล้วครับมะระนะฮะ ส่วนนี้ตัดผักขมมาแล้วนะครับผักขม ตัดออกไป นะฮะ แล้วก็จะ ซูมให้ดูก็นี่นะครับ มะระ วันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ มะระขี้นก